เขียนเขียนเขียนชื่อตัว
ได้แล้วอ่ะ
ไหนเสร็จยัง เขียนถูกหรือเปล่า DN
อันถูก
ถูกโอเค เติมหางด้วยเหรอ <laughs> โอเคปะพอแล้วพี่เข้ามาแล้ว
ไปลูกไป
ดี
เขียนอะไรอ่ะ
ไออ่ะ
เขียนอะไร อ่านว่าอะไรอ่ะ
DIN
ชื่อใคร
อนุบาลไงอนุบาลหนึ่งอ่ะ
เหรอ
สองมันจะขีดสองแล้วก็
ครับ หมายเลขหนึ่งอนุบาลหนึ่ง มาอยู่ชั้นอนุบาลหนึ่งเหรอ โอ้เลขอะไรเนี่ย
เอาคนหนูสอบได้เต็ม10หนูก็เลยได้ว่า10
โอ้เหรอ นั่นตัวอะไรอ่ะ
เลข8
เลขแปด บอกเลขเหรอ บอกเลขวันนี้ดิ โอ้
แม่
ตัวอะไร
ซากคนตาย ซากคนตายแม่
ฮะ
ซากคนตาย
ซาก